ตอนที่ 45 หวังว่าหยุดรอหมดลงรู้สึกเศร้าใจจังเลย ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ไปเปลี่ยนชุดที่ห้องได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะเสื้อบนเสื้อบน ฮะตอนที่ 45 มาฮิโร่กับฤดูกาลเปลี่ยนชุด เอ๊ะ ชุดดูสบายดีนะคะ เครื่องแบบไม่ดูแปลกไปหน่อยเหรอ ชุดระหว่างฤดูนะคะ ถ้ายังสวมชุดหน้าหนาวอยู่จะร้อนเอานะคะ อ๋อ ช่วงปรับเปลี่ยนเครื่องแบบนี่เอง ดูสิ หนูยังใส่เสื้อแขนสั้นเลยร้อนนะเลือกสวมเสื้อคลุมสีขาวก่อนเถอะอรุณสวัสดิ์อาซาฮิสวมชุดหน้าร้อนเลยสินะ เสื้อแขนสั้นซะด้วย เย็นสบายดีนะ ช่วงนี้จะเห็นเอกลักษณ์แต่ละคนนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เสื้อกันหนาวก็ได้สินะ โอ้นายยุตานชุดเหมือนกันเลยนะฮะสวม ยังหนาวอยู่จริงๆนั่นแหละเอ๊ะชุดออกกำลังกายก็ต่างออกไปล่ะ จนกว่าจะสิ้นเดือนละจ้ะ เปลี่ยนเป็นชุดหน้าร้อนรู้สึกเศร้าจังเลย เอ๊ะทำไมอ่ะ โอ้ ช่วงนี้รู้สึกขนาดเพิ่มขึ้นอีกนะ ผ้าบางๆคงเด่นเกินไป อย่างนี้นี่เอง ต้องเข้าใจคนอื่น อีกไม่นานก็จะเริ่มเรียนว่ายน้ำแล้วด้วย เฮ้ ว่ายน้ำ ผู้หญิงต้องสวมชุดว่ายน้ำโรงเรียน ให้ฉันสวมจะดีเหรอเนี่ย ฝันร้ายจริงๆ พบชายโรคจิตร่างผู้หญิงสวมชุดว่ายน้ำโรงเรียน เอ๊ะ จะว่าไปมาฮิโร่จังก็ไซส์ใหญ่ขึ้นนะ เอ๊ะ นี่ไง เผลอไปเห็นตอนบาร์บีคิวนะ บาร์ผู้ใหญ่นะ นั่นนะสิ มีฮาริให้สวม ไซส์ก็พอดีจริงๆอะแหละ โตขึ้นจริงๆเหรอเนี่ย ว้ายว้าย <laughs> มาฮิโร่จัง อะไรเหรอ หลังเลิกเรียนไปแวะร้านข้างทางด้วยกันสองคนไหมจ๊ะ เอ๊ะ หลังเลิกเรียน แวะร้านข้างทางด้วยกันสองคน มีอะไรกันแน่นะ มิโยจังก็เห็นไปแล้วไม่ใช่เหรอ เตรียมตัวยังจ๊ะ ว้าย เอ๊ะ มีอะไรกันน่ะ ไปไหนน่ะ เฮ้ย
แบบนี้น่าสงสัยสุดๆไปเลยล่ะ แอบตามไปกันเถอะ
โมมิจิบางทีก็ดูน่าสนุกดีเหมือนกันนะคะ
แอบมองเข้าไปศูนย์การค้าแล้วล่ะ
ก็แค่มาซื้อของหรือเปล่าเนี่ย ฉันนั้นมันโซนเสื้อผ้านี่นะ
ว้าว มีแต่ชุดชั้นในสวยๆ
อยากลองเข้ามาที่นี่สักครั้งนะจ๊ะ เป็นร้านที่ดูเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะ จะให้มาคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้านะจ๊ะ ถึงจะยังเลือกดูไม่เก่ง แต่ฉันชอบชุดชั้นในน่ารักน่ารักนะ
รู้สึกละอายใจยิ่งนัก
จริงสิ ไหนๆก็มาแล้ว ขอให้เขาวัดไซส์ให้ดีกว่า
เฮ้ย
รบกวนเริ่มจากเด็กคนนี้นะคะ
แต่เดี๋ยวสิ
เหมือนจะลองสวมก็ได้นะ อันนี้ล่ะ เป็นไงเป็นไง
ไม่ละไม่ละไม่ไหวหรอก
เถอะหน้า ฉันก็จะสวมเหมือนกันล่ะ
ว้ายบอกว่าไม่เอาไง
กลับกันเถอะ
เหล่าอกแป้นเฮ้ย
ดีจังได้แคตตาล็อกมาด้วย เก็บเงินค่าขนมแล้วมากันใหม่เถอะ
นั่นสินะ เฮ้ย เหนื่อยเปล่าๆอ่ะ แคตตาล็อกชุดชั้นในสินะ
แหม แหมแหมอยากได้ชุดไหนล่ะคะ พี่สาวจะซื้อให้นะ
ว้ายโปรดติดตามตอนต่อไป โอเคค่ะ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ เราจะมาอ่าน donate กันนะคะ ขอบคุณ donate จากคุณพัชรพลนะคะ ขอบคุณที่ทำตามเออแบะ <laughs> ขอบคุณที่ทำตอน 43 44 นะคะ ยินดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณ donate จากคุณปาทูจุดจุดจุด <laughs> แล้วก็ขอบคุณ donate จากคุณมูลให้ฮะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณ donate จากคุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามค่ะไม่ครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมใส่ชื่อกันด้วยนะครั้งหน้าน่ะ แล้วก็ขอบคุณ donate จากคุณปวดหัวสตูดิโอสู้ๆนะครับ ผมจะรอดูคลิปต่อไป ชื่อปวดหัวสตูดิโอขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ donate จากคุณมาร์คด้วยนะคะ แล้วก็ คนสุดท้าย ขอบคุณ donate จากคุณโซแซดโนหนึ่ง donate ค่าไมค์และอยากดูอวสานพี่ชายต่อจังสนุก ได้ดูแล้วนะคะ สามารถ donate ค่าไมค์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ไอต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ